แต่วันนี้มีอีกหนึ่งข้อสังเกตเพราะว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ลูกน้องของทางฝั่งสจ.
อืม ครับ
โต้งบอกว่าจริงๆมีการคุยสองรอบรอบแรกเนี่ยจริงๆนัดเจอกันที่สำนักงานนะคะของคุณสุนทรไม่ใช่ในตัวบ้านนะจุดที่มาถูกยิงเป็นจุดที่สองคือจุดที่เป็นบ้าน
อืม อ๋อแต่อยู่ในบริเวณเดียวกัน
ทีมงานลองเปิดภาพมุมสูงขึ้นมาก็ได้ค่ะวันนี้เหมือนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจะต้องดูพิกัดว่ามันมีการนัดเจอกันตรงจุดไหนยังไง
ครับ อืม
เห็นบอกว่าน่าจะห่างกันประมาณสักสามสิบเมตรคุณผู้ชมคะฝั่งตรงข้ามเป็นโรงแรมรู้สึกของโรงแรมของตระกูลนี้ด้วยมีบ้านแล้วก็มีสำนักงานอยู่ห่างกันประมาณสามสิบเมตรจุดที่ไปเจอกันช่วงแรกเนี่ยตอนห้าโมงกว่าๆเนี่ยจะเป็นสำนักงานด้านหน้าหลังจากนั้นนัดเจอกันรอบที่สองคือในบ้านด้านใน
ครับ อืม
และปรากฏว่าขาตรงหัวค่ำรอบที่ไปคุยกันรอบที่สองคือรอบแรกเนี่ยเข้าใจว่าคุยกันไม่กี่คน
ครับ
แต่พอรอบที่สองตัวละครเพิ่มขึ้นทีมงานลองใช้กล้องจับตรงนี้นิดนึงตัวละครที่อยู่ภายในบ้านของโกธร มีลูกสมุนเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะ
อืม
เจ้าพ่อกำลังจะเข้านอนทีมอารักขาผู้ติดตามเฝ้าเต็มบ้านพร้อมกับอาวุธปืนครบมือ มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอ
อืม
หรือมันเป็นคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าวันนี้ ทางผู้บังคับบัญชาค่ะของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบบอกเลยว่าน่าจะมีการ บงการ จากใครสักคน
อืม
ไม่ได้บอกว่าตัวของลูกน้องเป็นคนทำเองแต่กำลังสงสัยว่าเรื่องนี้น่าจะมีใบสั่งคุณผู้ชมคะลูกน้องอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วตอนที่จับได้ไม่มีใครหนีไปไหนเลย
อ๋อ
ยื่นกระบอกปืนให้เจ้าหน้าที่เป็นหลักฐาน
เหมือนกับว่า เตรียมอาวุธปืนเอาไว้ก่อนหรือเปล่าแล้ว
หรือเปล่า
มีการเตรียมการหมายถึงว่าเตรียมการก่อเหตุและเตรียมการสู้คดีหลังจากนี้หรือเปล่า
เพราะอย่าลืมว่ามีการนัดกันแล้วรอบแรก
อ่า
ไอ้ช่วงที่คลิปคลิปเสียงอะค่ะถูกบันทึกแล้วก็หลุดออกมา อาจจะเป็นการนัดเจอกันรอบแรกหรือเปล่า รอบสองสจ.ต้องกลับเข้าไปใหม่แล้วตอนนั้นลูกน้องไม่ได้เข้าไปเข้าไปคนเดียวเดียวๆมือเปล่านะคะแต่ในบ้านเนี่ยอยู่กันเต็มไปหมดเลย
ครับ แล้วอาวุธครบมือ
อาวุธพร้อมด้วยเพราะฉะนั้นแก๊งนี้ถูกควบคุมตัวไปที่โรงพักตั้งแต่เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมและพอดูประวัติของลูกสมุนโกธร คนที่เคย
โอ้ แต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาเลย
มีความผิดมา คือได้รับโอกาสในการ ประกอบอาชีพเราก็ไม่ว่าแต่ลองดูประวัติของแต่ละคนก็แล้วกันคุณผู้ชมคะสรุปรวมบุคคลที่อยู่ในบ้านของโกธรเองนอกจากเจ้าของบ้านคุณสุนทรแล้วมือปืนคือในก๊อฟธนสรันกรนะคะใช้ปืนเก้ามมศักดิ์สิทธิ์หรือว่าตูนหนุ่มหัวเกรียนใช้อาวุธปืนลูกซองยิงเจาะร่างสิบกว่านัด
อ่า
แล้วก็มีอภิสิทธิ์ภัทรนนท์สิทธิชัยแล้วก็ธนพัฒน์วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหา
อืม
ไปด้วยกันค่ะทั้งหมดฐานความผิดเดียวกันคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาตโกธรเองก็ไม่รอดนะคะ ตัวเองก็โดนไปด้วยคุณผู้ชมแล้วที่บอกว่าประวัติของแต่ละคนไม่ธรรมดาดูมือปืนก็แล้วกัน
ครับ อ่ะมือปืนนะฮะมีสองคนกอล์ฟกับตูนที่ชัดที่สุดคือตูนศักดิ์สิทธิ์ ประวัติคดีอาญา สภ.เมืองปราจีนบุรีตอนปีห้าสิบห้าคือคดียาเสพติดถัดมาปีห้าแปด ทำอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาตพกปืนไปในตัวเมืองลักทรัพย์ในเคหสถานเสพยาแล้วก็ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนคนนี้คือมือปืนนะฮะ อีกคนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นคนใกล้ชิดคนติดตาม ของนายสุนทรนายอภิสิทธิ์ คนนี้มีประวัติคดีอาญาเหมือนกันในท้องที่คลองห้าปทุมธานีคดีเสพยา ถัดมานายภัทรนนท์ คนนี้มีประวัติคดีอาญาคือเป็นตัวการ ห้าม ไม่ให้สั่งนำเข้าหรือค้าดอกไม้เพลิงโดยไม่ได้รับอนุญาต นี่ฮะคุณผู้ชมเป็นสามคนหลักๆที่เรามีแล้วก็มีประวัติ ทางคดีอาญาทั้งนั้น
โอ้โห วันนี้ตำรวจกำลังดูเลยว่าถ้า การเข้าข่ายความผิดไม่แน่ใจจะเข้าอังยี่ซ่องโจรหรือเปล่าเพราะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก๊วนเกินห้าคนขึ้นไปแล้วถ้าพบว่ามีการวางแผนกันมาก่อนนะคะข้อหาเนี่ยอาจจะมีการแจ้งเพิ่มขึ้นอีกวันนี้นายอภิสิทธิ์โดนคุมตัวมาสอบเป็นคนแรกค่ะก็เห็นบอกว่าเจ้าตัวเองสีหน้าสีตาค่อนข้างที่จะเครียดไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับนักข่าวนะคะแต่ได้คุยกับทนายของอภิสิทธิ์ทนายตุ้มก็บอกว่าอภิสิทธิ์ให้การปฏิเสธเจ้าตัวมีความกังวลนิดหน่อยหลังจากนั้นตำรวจนำตัวที่เหลือมาสิทธิชัยธนพัฒน์แล้วก็ธนสรันกรมือปืนคุณผู้ชมคนนี้คือคนที่ใช้ปืนเก้ามมยิงสจ.โต้งผู้ตายบางช่วงบางตอนค่ะผู้สื่อข่าวก็พยายามถามว่าที่สุดแล้วเหตุการณ์เมื่อคืนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เป็นยังไงบ้างนะพี่คืนนั้นมีการทะเลาะกันก่อนไหมครับพี่ก่อนที่จะมีการยิงกันเกิดขึ้น พี่ตูนพี่ตูนได้ยิงเขาไหมอ่ะ
ก็ไม่มีใครกล้าจะพูดอะไรสักเท่าไหร่
อืม
แต่ไม่แน่ใจการให้ปากคำกับตำรวจน่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
อืมก็อย่างที่บอกแหละฮะคุณผู้ชม ก่อเหตุฆาตกรรมในบ้านของนายกอบจ.
อืม
แต่ไม่มีใครหลบหนีแล้วก็รอมอบตัวพร้อมกับอาวุธปืนครบเลย คุณผู้ชมแต่หนึ่งในนั้นวันนี้มีคนที่เข้ามา พบแล้วก็มาเยี่ยมนายสุนทรวิลาวัลย์ด้วยคุณสันทนะประยุนรัตน์นะครับ วันนี้มาเยี่ยมนายสุนทรเลยแล้วเจ้าตัวเนี่ยบอกว่ารู้จักสนิทสนม กับนายสุนทรมานานแล้วเท่าที่เห็นนะ สุนทรกับสจ.โต้งเขาใกล้ชิดสนิทสนมรักกันเหมือนลูกชายคนหนึ่งคือคดีนี้ไม่น่าจะยุ่งยาก เพราะผู้ต้องหารับสารภาพเหตุการณ์เนี่ยเชื่อว่า อันนี้เจ้าตัวนะฮะคิดส่วนตัวว่านายสุนทรไม่ได้เป็นคนสั่งฆ่า เพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งระหว่างตัวสจ.โต้งกับลูกน้องของนายสุนทรหรือเปล่า ก่อนหน้านี้เอาจริงๆคือนายสันทนะบอกว่าสจ.โต้งเคยมีปัญหากับอดีตตำรวจใหญ่ในภูธรภาคสองแล้วปัจจุบันตำรวจคนนี้มีตำแหน่งสำคัญทางการเมืองด้วย เพราะฉะนั้นถ้านายสุนทรถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าไปเกี่ยวข้องกับปมการตายของสจ.โต้งอาจจะถูกโยงไป เกี่ยวกับปัญหาที่สจ.โต้งเคยมีปัญหากับอดีตตำรวจใหญ่คนนี้
เคยมีปัญหากับอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองจะบอกเขาปฏิบัติหน้าที่หรือพี่ธรถูกกลั่นแกล้งก็สุดแล้วแต่เรื่องก็ผ่านไปแต่ณวันนี้ บุคคลคนนั้นเนี่ย ก็มีตำแหน่งสำคัญทางการเมือง นะซึ่งก็อาจจะมีการสั่งการมาเป็นระดับ จากมาถึงอย่างที่พูดเนี่ยอย่างจะผู้บัญชาการผู้การลงมาถ้าคดีนี้ กังวลก็คือถ้าผู้การตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนพูดเนี่ยบอกว่าทำคดีอย่างตรงไปตรงมาผมก็ว่าก็ ถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงพี่ธรจะมีส่วนในการถูกจะต้องมีการถูกดำเนิน คดีแจ้งข้อกล่าวหาวันนี้ วันนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาข้อกล่าวหาแล้วแต่ในเหตุผลอื่นเนี่ย จะถึงขั้นว่าจะ ใช้จ้างวานสั่งการผมว่าไม่น่าจะถึงขั้นนั้น
อืมคือมองว่าโกธรไม่เกี่ยวข้องคุณผู้ชมคะไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งด้วย น่าจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัว แล้วอยู่ดีๆก็โยงไปถึง นักการเมืองเอ่อขออภัยตำรวจในตำรวจใหญ่ซึ่งเคยมีเรียกว่าเป็นคู่กรณีขัดแย้งกับทางฝั่งสจ.โต้งหลายคนก็เลยสงสัยว่าคนคนนี้คือใครลองเปิดประวัติทางด้านของสจ.โต้งขึ้นมาก็ได้ค่ะเพราะผู้ชายคนนี้จริงๆคนรู้จักเยอะนะแต่ไม่ใช่ในแวดวงการเมืองนะคะแวดวงมวยคุณผู้ชมสจ.โต้งเนี่ยชื่อเดิมคือเต็มพงษ์ฤทธิเดชตอนนี้เปลี่ยนเป็นชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์
อดีตตำรวจอืม อืม อืม
ตอนนี้ก็จะรู้ว่ามีอ่ะอันนี้เป็นภาพตอนที่อยู่ในวงการมวยเพราะว่า
ครับ
รุ่นสมัยนี้ค่ะที่ไม่ได้ทำงานของอบจ.ช่วยทางด้านของโกธรเนี่ยเพราะเจ้าตัวก็ไปดูเรื่องของธุรกิจมีค่ายมวยมีอะไรด้วยแล้วก็ระยะหลังเนี่ยไปเหมือนกับไปทุ่มเงินอัดฉีดให้กับนักมวยของค่ายเด่นค่ายดังต่างๆคุณผู้ชมคะแล้วก็มีคนบอกว่าเป็นลูกบุญธรรมของคุณสุนทรนายกอบจ.แต่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเคยมีคดี
อืม อืม
แล้วตอนนั้นเห็นบอกว่านายตำรวจใหญ่ที่ว่าน่าจะเป็นพลตำรวจโทวินัยทองสองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเพราะว่าตอนนั้นมีปฏิบัติการจับกุมแล้วก็เป็นคดีเกี่ยวกับการทุจริตค่ะ
ครับ อืม อืม คือตอนนั้นเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทางสจ.โต้งตกเป็นผู้ต้องหานะครับในคดีหัวประมูลปี ห้าสิบเจ็ด ศาลอาญายกฟ้อง เรื่องคดีหัวประมูลโครงการก่อสร้างต่างๆในพื้นที่ปราจีนบุรีถัดมาปี หกสาม ปปช.ชี้มูลความผิดน้องสาวของสจ.โต้งก็คือคุณบังออนวิลาวันกับพวก สิบเก้า ราย คดีฮั้วประมูลเหมือนกัน สิบห้า โครงการในปราจีนบุรี แล้ว สิบเก้า รายเนี่ย มีชื่อของสจ.โต้งพ่วงเข้าไปด้วย ปี หกห้า สจ.โต้งตัดสินใจวางมือไม่ลงชิงตำแหน่ง ไม่เล่นการเมืองหันไปเอาดีในแวดวงมวย มีค่ายสจ.โต้งปราจีน ปัจจุบันไม่ได้ทำงานในนามคณะผู้ใจบุญและ คือขออภัยไม่มีตำแหน่งแห่งหนในทางการเมือง แต่ยังทำงานในนามคณะผู้ใจบุญเป็นตัวแทนโครงการต่างๆ คอยช่วยเหลือชาวบ้าน
อืมแล้วพอทีนี้มันมีเรื่องของการเมืองเกิดขึ้นคุณผู้ชมคะ ถามว่าทำไมทางฝั่งครอบครัวของวิลาวันเองเนี่ย เหมือนกับว่าเขามีข่าวว่าทางฝั่งครอบครัววิลาวันจะต้องหาทายาททางการเมืองเพื่อลงสมัครนายกอบจ.ต่อจากโกธรถามว่าทำไมไม่เลือกคนในครอบครัวของตัวเองเห็นบอกว่าครอบครัวบ้านใหญ่เขาเรียกบ้านใหญ่ของประจำจังหวัดเนาะปราจีนบุรีตระกูลวิลาวันเนี่ยเป็นนักการเมืองสามท่านคือโกธร
ครับ
อดีตนายกอบจ.เป็นอดีตสสพรรคภูมิใจไทยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วย แต่ปรากฏไปมีคดีบุกรุกป่าเขาใหญ่แล้วก็ล่าสุดคือคดีเกี่ยวข้องกับการตายของสจ.โต้งน้องสาวคือคุณบังออนวิลาวันอันนี้อดีตนายกอบจ.สี่สมัยนะคะ
อืม
แต่ไม่สามารถจะลงสมัครต่อไปได้เห็นบอกว่ามีคดีนี่แหละทุจริตฮั้วประมูลโครงการห้าสิบกว่าล้านลูกสาวของโกธรคือครูโอ๊ะคุณกนกวรรณวิลาวันอดีตรัฐมนตรีช่วยศึกษาก็เห็นบอกมีคดีเกี่ยวข้องกับการรุกป่าเขาใหญ่อีกเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเกิดการวางตัวทายาททางการเมือง
อืม
สจ.โต้งก็เลยคิดว่าเมื่อคนในครอบครัวของโกธรน้องสาวกับลูกสาวไปต่อไม่ได้ ตัวเขาเองก็น่าจะมีสิทธิ์ในการส่งภรรยาเนี่ยลงสมัครชิงแต่พอมีข้อมูลว่าทางฝั่งสจ.โต้ง ทางฝั่งของโกธรเองเนี่ยจะส่งคนสนิทอีกคนนึงเข้ามาชิงอีก
อืม
ก็เลยอาจจะเป็นปมความขัดแย้งในครั้งนี้หรือเปล่า
ก็คือ ก็คือคุณธนาวัฒน์ที่บอกว่าเป็นนักยุทธศาสตร์เลือกตั้งประจำบ้านใหญ่ของปราจีนและตอนนี้ เป็นรองนายกอบจ.แล้วปมมันไม่ได้มีมีแค่นี้อ่ะต้องพูดแบบนี้คุณผู้ชมครับเพราะทำไมสจ.โต้งถึงโมโหสุดขีดแล้วไปโวยกับ บ้านของคุณสุนทรวิลาวัลย์เป็นเพราะว่าอันนี้เป็นรายงานข่าวเข้ามานะครับว่าจริงๆแล้วสจ.โต้งเป็นคนฝากฝังนายธนาวัฒน์ ให้เข้าไปช่วยทำงานกับคุณสุนทรวิลาวัลย์เพราะเห็นว่าเป็นคนเก่งคนดีเป็นคนรุ่นใหม่มีความสามารถพอไปทำงานปั๊บ จนกระทั่งคุณสุนทรเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ผลักดันสนับสนุนจนขยับขึ้นมาเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็คือเป็นเบอร์สองรองจากคุณสุนทร
อืม
คราวนี้พอคุณสุนทรจะผลักดันให้คุณธนาวัฒน์ลงนายกอบจ.
มันก็เลยทำให้สจ.โต้งเนี่ยแค้นใจโมโหฟิวขาดจนไปโวยคุณสุนทรถึงที่บ้านหรือไม่อืม
คุณผู้ชมมีข้อมูลออกมาค่ะล่าสุดตำรวจระบุว่าตัวละครที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้วันที่สิบเอ็ดใช่ไหมคะสิบเอ็ดธันวาคมก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้นเปิดขึ้นมาเต็มๆนี่คือข้อมูลใหม่บุคคลที่อยู่ในวงประชุมการวางตัวผู้สมัครนายกอบจ.ปราจีนก่อนที่จะมีเสียงปืนดังตอนสองทุ่มครึ่งอย่าลืมนะคะสจ.โต้งออกจากบ้านเนี่ยห้าโมงกว่าฟ้ายังสว่างอยู่เลย
อืม
แต่กว่าจะมีการยิงกันคือสองทุ่มกว่ารอบแรกคนที่อยู่ในวงประชุมมีคุณสุนทรโกธรเป็นประธานอยู่แล้วมีสามีคุณกนกวรรณก็คือลูกเขยของโกธร
ครับ
มีดราฟหลานของโกธรหลานชายว่ากันว่าน่าจะเป็นแคนดิเดตนายกอบจ.ปราจีนมีสจ.โต้งคนตายมีนายกอบต.ในพื้นที่และรองนายกอบต.ในพื้นที่ประชุมร่วมกันด้วยอ๋อในคลิปเสียงเนี่ยที่บอกว่าผมไม่แข่งด้วยหรอก
อืม
เพราะผมแข่งก็แพ้เสียงของผู้ชายนี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเสียงของหลานชายโกธรหรือเปล่าอันนี้คือข้อสังเกตเพราะนี่คือข้อมูลล่าสุดว่าทางฝั่งของลูกเขยแล้วก็หลานชายของโกธรอยู่ในวงประชุมด้วยนะคะ
ครับ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ